สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง BOKEH TV ตอนนี้นะคะเรา
อ๋อศิษย์เก่าศิษย์เก่าสัมพันธ์ลูกเขากำลังลากโต๊ะกันอยู่นะลูกนะน่าจะเป็นสาธิตนะเพราะว่านะ สาธิตครับผมได้อยู่ได้อยู่ครับผมตอนนี้เราอยู่ไหนครับผ
วิโนค่ะ
ม ถึงเวลาที่
อันนี้กับแว่นตาใหม่นะคะ
ถึงไม่ใหม่หรอกเก่าตั้งนานแล้วแม่บอกถึงเวลาที่หนูรอคอยมาแล้วครับผม
อย่าทีบสิเดี๋ยวก็เป็นแม่อีก
นั่งลงอ่านั่งลงเย็นไหม
นี่ขาวอยู่นะ
เย็นไหม
เจนซาบุยมันก็ไม่
อ่าหน้าที่หนูคือไปเอาใบไม้สีดำนั้นออกค่ะไม่รู้ว่าจะเป็น
ใช่ไหมไม้จริงใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะเป็นงูทะเลหรือเปล่านะต้องไปดู <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยตกเลย
ไม่ใช่ไปเร็ว
มันไม่ใช่ทะเลนี่
ไปไปไปเลยครับผมอ่ะเอา
เป็นทะเลเทียมไง
เอาใบไม้แล้วก็เอาดอกลีลาวดีออกให้หมดเลยนะคะ
ร้อนเมื่อกี้ว่าร้อน
ร้อน
เดี๋ยว โอเค อ่ะภารกิจแรกครับผม
นะ
ไปเก็บใบไม้ออกให้หมด
แม่มาเล่นด้วยนะจ๊ะ
ไปไปเก็บใบไม้ออกหมดไปเลยครับลงไป
ไม่
แม่
ตกเลยคนท้องตก
แม่ แม่ ว่ายังไม่พูดเลยแม่เดี๋ยวแทงนะแม่ <laughs> ไม่ใช่
แล้วคนท้อง
แม่ใส่ชุดโบเก้ดิแกล้งแม่
คุณพ่อมันใช่มันใช่ปลิงหรือเปล่า
ไม่ใช่ใบไม้ลงไปเร็ว
จริงเหรอ
ไปเร็ว เชื่อพ่อนี่พ่อเกิดก่อน
เกิดก่อนอีก
อ้าวอันดับแรกนะครับผม เราจะทำการวัดส่วนสูงกันก่อนนะครับผมเพราะว่าโบเก้โตขึ้นมาในหนึ่งปีว่าจะเป็นยังไงบ้างเอาเรียนเชิญครับผมไป
โอ้จริงหนูก็อยากเหมือนกัน
โหจริงเหรอลูก
ไม่
หื
อะไร
อะไร
น้ำมันพุ่งขึ้นใส่
อุ๊ยก็จะเป็นไรน้ำตรงนั้นใช่ไหม
อยู่เท่านี้ค่ะไม่ทำไม่ได้ขยิบ
อ่ะไปเดินไปไปแล้วครับผม
แต่ก่อนขยิบใช่งูหรือเปล่าไม่ใช่ปลิง
แม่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 
คุณแม่เอาไปไหม
แม่
ไง
เออน่ะใบไม้จริงๆอ่ะแม่พ่อเป็นห่วงแม่อย่า เจ๊ลงไปลูกไป
แม่ทำให้หน่อย
เจ๊ลงไป ลึกก็ช่างไปเลย นะครับผมสเต็ปว่ายน้ำนะครับผมเพื่อนๆโอ้โห
เอา
เป็นเป็นหมานะครับผมเป็นเป็นท่าหมาตกน้ำนะครับเพื่อน
ได้อีกเหรอ
เติบติด
ๆไปเอาลูกบอลด่วนเร็ว
มาค่ะ
อือหือลึกไหมตรงนั้นเอาวัดให้พ่อดูหน่อย วัดให้พ่อดูหน่อยเอาลึกไหมลงไปลงไปขาลงไป
ไปเร็วได้ไหม
เอาขาลงไปขาลงไป เอาขาลงไปก่อนโชว์โชว์ แค่นี้นะ
เออฮะ
โอ้ยลึกตรงไหนเนี่ย
แต่ก่อนล่ะ
อ่าโอเคอ่า คราวนี้ภารกิจที่คุณพ่ออยาก
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ
อยากให้หนูลองทำนะก็คือ
แค่นี้ก็เหนื่อย
เพื่อนๆดูนะครับคุณพ่อซื้อลูกบอลอยู่ที่เซเว่นมานะครับผมแล้วก็คุณพ่อจะให้หนูจับลูกบอลลงไปให้ลึกที่สุด ของน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยลูกบอลนะครับเพื่อนๆว่าน้ำลูกบอลมันจะพุ่งขึ้นสูงขนาดไหนนะครับผม
ตัวนี้นะ
อ้าวพร้อมอ้าวหนึ่งสองสามลงไปลึกๆ ภารกิจล้มเหลว โอ้ยบอกให้เอาลูกบอลลงไปให้ได้ เอาปล่อยขึ้นแล้วปล่อยขึ้นโดนตูดตัวเอง <laughs> ไม่ใช่ โมเก้พ่อบอกว่าให้นั่งลงไปแล้วก็ดึงลูกบอลลงแล้วปล่อยลูกบอลเลยมันจะพุ่งขึ้นเลยลูก เอาไปปล่อยขึ้น บอกให้โดนตัวเอง <laughs> บอกว่าปล่อยไหมลูกหนูหนูทำไมต้องให้โดนตัวเองลูกเอาลงไป ลงไปเนี่ยจับจับอย่างนี้เลยจับดูด้วยดูด้วยดูด้วยเลย เอาปล่อยแล้วก็ปล่อยขึ้นเลย ปล่อยลงไปดันลงไปปล่อยขึ้น ปล่อยลูกบอลขึ้นนั่นไงเห็นหรือยังเห็นหรือยังเอาใครจะขึ้นสูงกว่ากันเอาปล่อยลงไปดันลงไป ปล่อย อุ้ย <laughs> มันขึ้นมาผิดทาง ครับภารกิจ
สนุกเฉยเลย
สนุกใช้เลยนะครับ
ตอนนั้นก็กลัว
นี่คือลูกบอลเซเว่นนะครับผม คุณแม่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเพื่อนครับ EP แปดแล้วนะครับ
แม่ผมคนท้องชอบธรรมชาติค่ะ
โอเค อืมอืมโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ